อ่ะพี่แดนค่ะวันนี้มารับถึง2รางวัลเลยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ จริงๆก็เป็นปีแรกในการทำธุรกิจเต็มๆของเจนนี่นะคะ กับเจมิล่าก็รู้สึกดีใจ แล้วก็กระแสตอบรับก็คือดีมาก ลูกค้าทุกคนที่ซื้อไปก็เห็นผลแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆจริงๆก็เป็นรางวัลที่เหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไร feedback ในการที่ ตัวของเจมิล่าขายตัวเจมิล่าเองว่าลูกค้าชอบแล้วก็เห็นผลเขาก็เลยรักเจมิล่า
เรียกว่าเป็นแบบนักธุรกิจเต็มตัวแล้วเลยตอนนี้
ใช่ค่ะ
อย่างพอเราเป็นนักธุรกิจเราต้องมีเขาเรียกนะความตั้งใจหรือเป้าหมายอะไรในชีวิตที่ต้องตั้งเพื่อให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆเจนอยากเน้นคุณภาพ มันหน้าตาเจนนี่ด้วยค่ะ <laughs> คือเราจะรู้สึกว่าถ้าเห็นเจน มันก็เหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าอะไรสัญลักษณ์ในการที่
อืม
ผู้หญิงรักที่จะดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เจนขายลูกของเจนก็เป็นเหมือนหน้าเป็นตาเจนนี่ในการที่ถ้าเกิดว่าเขาซื้อของของเราไปก็คือรักที่จะดูแลตัวเองแล้วก็ได้ทานอะไรดีๆด้วย
คืออะไรที่แบบมันไม่มีคุณภาพเราจะไม่ปล่อยเด็ด
เอาไม่มีทางค่ะ
แสดงว่าการเป็นดาราแล้วมันทำเป็นนักธุรกิจเองมันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกเสี่ยงก่อนหรือว่ามันแบบ
มั
ต้องระวังเป็นพิเศษ
นเปราะบาง
เปราะบางกว่าเส้นบาง
จริงๆจริงๆมันค่อนข้างที่จะเปราะบางเพราะด้วยความที่ยุคนี้ด้วยอะค่ะคือเราไม่สามารถที่จะทำของไม่ดีไม่ได้
ๆที่จริงเราลงไปถึงดูทุกขั้นตอนขนาดไหน
ดูทุกขั้นตอนค่ะชิมทุกขั้นตอนชิมทั้งตั้งแต่แบบ test อันแรกจนแก้จนเปลี่ยนจนแล้วท้ายที่สุดก็จนได้อันนี้มาเพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่เจนเชื่อว่าใครหลายๆคนที่ได้ทานแล้วนอกจากความอร่อยนอกจากรสชาติที่ดีแล้วนะคะก็คือคุณภาพของสินค้าที่ดีด้วย
ในอนาคตเราจะมีต่อยอดยังไงบ้างกับธุรกิจ
มีค่ะก็ปีใหม่เจนก็จะมีอะไรที่ใหม่ๆขึ้นมาด้วยก็ฝากด้วยนะคะแล้วก็ฝากรอติดตามด้วย
อย่าง feedback จากลูกค้าหรือคนที่ซื้อไปอะค่ะพี่เจนต้องเข้าไปเช็คเองนี้ไหมว่าเขามี feedback อะไรยังไง
เช็คค่ะ
ยังไง
เจนจะเช็คตลอดเพราะว่าเจนอยากรู้ว่า ลูกค้าที่ทานไปแล้วรู้สึกเหมือนเจนนี่ไหม feedback เหมือนเจนนี่ไหม
กลัวไหมคะว่ามันจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบผู้ไม่ประสงค์ดีมาทำให้แบบของเรามันรีวิวไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลย
ยังไม่เคยเจอ
ใช่ค่ะ
ให้คุณเจนฝากผลิตภัณฑ์ปีหน้าปีใหม่เจอกัน
ปีใหม่นะคะเจนมีอะไรที่น่าตื่นเต้นนะคะคือจริงๆก็ยังอยู่ในแบรนด์เจมิล่าอยู่เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเจนให้เป็นโปรเจกต์ของเจมิล่าไปนะคะแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ขอถามนิดนึงถามเรื่องคุณโย
ได้ไหมคะนิดนึงคุณโยที่พี่โยแซว
อ่ะ ที่เขาไปเม้นเราว่ามีอะไรทำไมไม่บอก
คุณเขายอมตอบหรือยังคะ
ตกใจ
เขาบอกเรามีแฟนใหม่แล้ว
แก้ข่าวแล้ว
คุณโยเนี่ยเขาเป็นน้องสาวเจนนี่ค่ะเพราะฉะนั้นเวลาพูดอะไรเนี่ยเราจะพูดกันเกินเบอร์นิด
อ่า
อ๋
นึง
แต่เขาเม้นขนาดนั้นหลายคนก็บอกชี้เป้าว่าไม่
อ
ไม่มีค่ะพี่ถ้ามีไม่ล่อสายตาพี่ก่อนหรอกค่ะเจนเชื่อว่าอย่างนั้น
เออ เรียกว่ารู้ก่อนโยแน่นอน
อะไรนะคะ
คิดว่าน่าจะรู้ก่อนพี่โยแน่นอน
ก่อนแน่นอนค่ะเพราะคุณโยเนี่ยเขามัวแต่แบบทำงานทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคืนนั้นทำไมถึงดึกจังเลยนะคะพี่เจน
อะไรนะ
ทำไมคืนนั้นถึงดึกจังเลยอะคะ
คุณพี่
ปกติไม่ปกติเรานอน 3 ทุ่ม
พี่โยเขาปาร์ตี้ ปาร์ตี้งานพี่วุ้น
2 ทุ่มมันก็งองแงแล้ว
งานพี่วุ้น
งาน after
พี่ทำไมรู้ไหมคะเพราะว่าชั้นนั้นที่เจนนอนอ่ะ หนึ่งห้องเป็นเจนสุดากับคุณแอนอลิชาอีกห้องห้องข้างๆดิฉันเป็นคุณนานาคุณเวห้องอีกข้างนึงเป็นพอลล่าแล้วก็ห้องตรงข้ามคือเพื่อนทั้งฟลอร์แล้วถ้าเจนนี่ขึ้นไปนอนพี่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
โดนลุม
เราก็เลยต้องผลัก
สามโดนสาม
แล้วประตูเนี่ยไม่มีล็อก
อ่า
พี่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ลาก
แล้วบันไดเนี่ยคือต้องผ่านเพื่อนทุกคนคือมันเป็นเหมือนกับแบบเข้าไปตรงชาโต้ใช่ไหมแล้วเพื่อนทุกคนอ่ะนั่งตรงโถงกลางแล้วเวลาจะเดินเข้าอ่ะเจนไม่เข้าใจเหมือนกันว่าชาโต้เนี้ยทำแบบนี้ทำไม
ค่ะ
เวลาแขกทุกคนเดินเข้าจะผ่านเพื่อนทุกคนที่อยู่ตรงโถงก่อนขึ้นบันไดห้องนอน
อ่า
แล้วพี่ว่าถ้าเกิดเจนเดินขึ้นไปคนเดียวเงียบเงียบ
จุดเด่นเลยเหรอ
เงียบเงียบเงียบก็แล้วอะไรก็แล้วย่องไปพี่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อ่า
เจนนี่โดนฉุดแน่ๆ
เพราะหลายคนมองว่าคุณเจนก็คือ3 ทุ่มต้องหลับแล้วแต่นี่ตีหนึ่งยัง
2 ทุ่มค่ะ
อ๋อ2 ทุ่มขอโทษค่ะเรียกแค่เคลื่อนเขาบอกว่าทำไมตีหนึ่งแล้วคุณเจนยังแบบว่า
สู้ชีวิต
เฮ้ย เออ
มันต้องสู้ค่ะเพราะว่าถ้าไม่สู้เนี่ยจะโดนลากลงเตียง
อ่า
โอเคนะคะ
พี่เจนถามเรื่องลงคลิปเต้น TikTok คู่พี่หอมล่าสุดยังไงคนแบบไปแซว
จริงๆนานแล้วนะ แต่ว่าเขาเพิ่งให้ลงเพราะว่าเดี๋ยวเป็นเซอร์ไพรส์
อ๋อ
เพราะว่าทีป้าตือ
อ๋อมันแรงงาน
ตอนนั้นลงไปแล้วทีนึงมาตูมบอกพี่เจนเอาออกหน่อย
อ๋อยังไม่ถึงคิว
ยังไม่ถึงคิวป้าตือ
อ๋อ
พี่หอมเป็นคนหาค่ะ
เออ ซ้อมนานไหมคะนั้นซ้อมนาน
อะไรนะ ซ้อมไม่นานเพราะพี่หอมใช้โหมด slow
อ่ะโอเคนะคะ
โอเคเนอะขอบคุณครับ
ขอบคุณ